โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาเริ่มทำในส่วนผสมของชิฟฟ่อนสตรอเบอรี่กันครับ 1 คือใส่แป้งนะครับลงไป ตัวนี้เป็นแป้งสาลีนะครับ แป้งเค้ก น้ำตาล เกลือครับ ผงฟูครับ ไข่ไก่ กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ ผงสตรอเบอรี่ น้ำมัน แล้วก็น้ำนะครับ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันนะครับ เมื่อคนเข้ากันแล้วนะครับ เราจะนำส่วนนี้พักไว้นะครับ แล้วเราจะมาตีไข่ขาวกันครับ โดยการตีไข่ขาวนะครับ จะมีส่วนประกอบของไข่ขาว ครีมออฟทาร์นะครับ แล้วก็น้ำตาล โดยขั้นแรกเราจะใส่ไข่ขาวลงไปในหม้อตีนะครับ ตามด้วยครีมออฟทาร์ครับ จะตีด้วยความเร็วต่ำนะครับ ให้เกิดฟองนิดหน่อยแล้วค่อยๆใส่น้ำตาลนะครับ เมื่อเกิดฟองหยาบนะครับ เราจะใช้ค่อยๆใส่น้ำตาลลงไป เมื่อน้ำตาลหมดแล้วนะครับ จะปรับความเร็วเป็นความเร็วสูงนะครับ ตีให้ตั้งยอดขึ้นฟูเป็นเงางามเลยนะครับ เมื่อไข่ขาวได้ที่นะครับ ขึ้นฟูเป็นเงางามแล้ว เราจะปิดเครื่องนะครับ แล้วนำไข่ขาวไปตะล่อมกับตัวที่เราพักไว้นะครับ โดยเราจะแบ่งการตะล่อมไข่ขาวเป็น3รอบนะครับ โดยรอบที่1รอบที่2เราจะตักไข่ขาว ใส่ลงไปในตัวเนื้อสตรอเบอรี่ที่เราพักไว้เลยนะครับ แล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากัน อันนี้สามารถคนแรงได้เลยนะครับ ให้เข้ากันก่อน แล้วรอบ2รอบ3ถึงจะคนเบาขึ้นครับ รอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอบ2ส่วนรอบที่3นะครับเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์จากตะกร้อเป็นพายยางปกตินะครับ รอบที่3ที่เราต้องเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับเนื่องจากถ้าเราใช้ตะกร้อนะครับจะทำให้เนื้อเค้ก แฟบตัวเร็วนะครับเราต้องใช้การตะล่อมอย่างเบามือครับ ตะล่อมไม่เข้ากันเลยนะครับ วิธีการเช็คเนื้อเค้กนะครับหลังจากเข้ากันแล้วจะเวลาเรายกพายยางขึ้นมาครับเนื้อเค้กจะไหลเป็นริบบิ้นนะครับ อย่างนี้เลยครับแสดงว่าเนื้อเค้กเข้ากันได้ที่แล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะเทใส่ถาดอบแล้วก็นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 20 นาทีนะครับ เกลี่ยให้เนื้อเค้กหนาเท่ากันนะครับ เนื้อเค้กตัวนี้เราต้องการความบางนะครับเนื่องจากเราจะใช้พิมพ์ขนาดพิมพ์กัดกดคุกกี้ขนาด 7 เซนในการกดให้เป็นวงกลมนะครับเพื่อจะนำมาประกอบเป็นโดม เคาะถาดหนึ่งทีเพื่อไล่ฟองอากาศนะครับและจากนั้นนำเข้าอบได้เลยครับ หลังจากรอเค้กอบนะครับวันเราจะมาตีครีมกันวันนี้พระเอกของเรานะครับเป็นตัว Value Pie จาก Rich Product ครับวิปปิ้งครีมหวานน้อยสูตรประหยัดใช้งานง่ายมากครับเนื้อครีมเนียนขาวสวยเหมาะกับการทำเมนูขนมหรือแต่งหน้าเค้กที่สุดเลยครับการใช้งานนะครับควรนำมาคายเย็นที่อุณหภูมิ 2-7 องศาเซลเซียสประมาณ 8-12 ชั่วโมงก่อนใช้ เมื่อละลายหมดแล้วนะครับก่อนใช้งานหรือก่อนเปิดใช้นะครับเราควรเขย่าก่อนทุกครั้งครับการตีครีม Value Pie นะครับเราจะนำครีม Value Pie เทใส่เครื่องตีนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นเครื่องตี KitchenAid ครับขนาด 5 คอร์ส เราจะใช้เวลาตีประมาณ 4 นาทีนะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณเบอร์ 6 ถึงเบอร์ 8 นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องตีตัวนี้นะครับ สามารถใช้เป็นเครื่องตีเป็นแบบมือถือได้ครับ ใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณเบอร์ 3 ครับ ความระยะเวลาการตีอาจจะมากกว่านี้นิดหน่อยครับ ประมาณ 5-6 นาที แต่คุณสมบัติข้อที่ควรระวังนะครับ ครีมที่ตีนะครับ ต้องเย็นตลอดเวลานะครับ เรามาเริ่มตีกันเลยครับ วันนี้นะครับเนื้อครีมที่เราต้องการคือจะเป็นระดับ medium to hard นะครับ คือตั้งยอดกลางไปทาง ตั้งยอดแข็งนะครับ เนื่องจากจะเหมาะสมกับการปาดเค้กโดมมากที่สุดครับ ครีมใกล้จะได้ที่แล้วครับ เราจะมาเช็คตัวครีมกันนะครับ ครีมถึงจุดได้ที่เราต้องการแล้วนะครับ การเก็บรักษาครีมนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เปิดนะครับ หรือเราเพิ่งซื้อมาจากร้านนะครับ เราควรเก็บที่อุณหภูมิ -18 องศาเซลเซียสนะครับ หรือในช่องแช่แข็ง หากแช่เย็นนะครับ อุณหภูมิ 2-7 องศา โดยไม่เปิดบรรจุภัณฑ์นะครับ สามารถเก็บได้ 2 อาทิตย์ เมื่อแช่เย็นแล้วนะครับ หรือเปิดบรรจุภัณฑ์แล้ว เราควรใช้ให้หมดภายใน 1 อาทิตย์นะครับ ขึ้นอยู่กับตู้เย็นด้วยนะครับ ความเย็นคงที่และไม่มีความหนาแน่น ไม่มีของหนาแน่นมากเกินไปครับ เมื่อเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างครบแล้วนะครับ เราจะมาประกอบเค้กกันนะครับ โดยเราจะนำเค้กที่ตัดแล้วนะครับ มาวางไว้เป็นฐานนะครับ แล้วนำครีมที่ตีไว้เมื่อสักครู่มาใส่ถุงบีบ โดยใช้หัวเบอร์ 809 นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีสามารถตัดถุงบีบเฉยๆเลยก็ได้ครับ โดยขั้นแรกนะครับ เราจะบีบครีมนะครับ บางๆเป็นฐานก่อนครับ เพื่อสำหรับวางสตรอเบอรี่ หลังจากได้ฐานแล้วนะครับ เราจะนำสตรอเบอรี่มาวางนะครับ แล้วก็บีบครีมนะครับ ให้เป็นโดมครับ คลุมสตรอเบอรี่ให้หมดเลยครับ เมื่อคลุมสตรอเบอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนอุปกรณ์กันโดยนำถุงบีบออก และเปลี่ยนไปใช้การ์ดนะครับ มาทำให้เป็นโดมนะครับ โดยเราจะวางการ์ดนะครับ เอียงประมาณ 60 องศานะครับ แล้วก็หมุน ฐานบีบ หมุนฐานแต่งเค้กนะครับ เป็นกลมๆให้รอบนะครับ หลังจากเป็นโดมเรียบเนียนแล้วนะครับ เราจะนำผงสตรอเบอรี่มาโรยนะครับ เรานำผงสตรอเบอรี่นะครับ มาโรยรอบๆนะครับ ให้สวยงามครับ หลังจากเรียบร้อยแล้ว เราจะนำใส่แพ็กเกจหรือใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ